สวัสดีครับทุกท่าน มาดูหมาสองตัว <laughs> สวัสดีครับ
นะ
<laughs> หมาหมาสองคน
อย่ากระตือ
อย่าให้น้องกัดรองเท้า อย่าให้น้องกัดของ มาฮะทุกท่านผม จะมาปฏิบัติภารกิจเนี่ย ภายในบ้านเล็กๆน้อยๆเนาะนะครับนะเพราะว่า อย่างที่ทราบนะงาน ที่บ้านของคุณแม่นะแม่เล็ดเนี่ย เราเทปูนแล้วเนาะแต่ยังไม่ได้เลิกยกเสานะฮะทุกท่านก็เลยไม่มี งานเราก็เลย ขอ พักทำงานที่บ้านก่อนนะฮะทุกคน เดี๋ยว ภารกิจไอ้ติดล้อตรงนี้ให้มันเรียบร้อยก่อนนะทุกท่านนะเพราะว่าตั้งแต่ เอามานี่นะส่งมาแม่วารุณีส่งมายังไม่ได้ทำเลยนะเดี๋ยวจะจัดการวันนี้ให้เรียบร้อยนะฮะทุกคน อ้าวเจ้าอ้วนเอาของมาไว้ตรงโต๊ะนี้เลยครับ ช่วยพ่อขนหน่อยนี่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  เอาไว้ตรงโต๊ะก่อน เอาของจากนี้ลงไปเอาขนมไปตั้งไว้โต๊ะก่อนไม่ได้นะ นี่ยกไปครับ ตรงนี้เอา เอาลงไปให้หมดเลย สามแพ็คเอาไปไว้ข้างๆโน้นไป
ข้างๆตู้เย็นเหรอ
อืม ตั้งตั้ง โอเคเยี่ยม มาฮะทุกท่าน เดี๋ยวจะดูก่อนจะเชื่อมยังไงเนาะนะครับในการ เชื่อมขาชั้นตรงนี้นะฮะเดี๋ยว เตรียมอุปกรณ์อุปกรณ์ก่อนนะครับ ล้อตู้เชื่อมแล้วก็ เหล็กแข็งไม่เอ่ย เหล็กบางจัง เหล็กบางจังเลยกลัวกลัวใส่ล้อแล้วหักอะ เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ มาครับทุกท่าน นี่อ่ะ โอ้ใส่น็อต เชื่อมน็อต ใหญ่กว่ากันนะ ใส่ไงดีวะ พิจารณาดูก่อนนะฮะ อืม เบาเบาเบาใหญ่ไปทำไงดี เอาน็อตตัวเมียมาเชื่อมใส่นี่ก็วะ แกะเอาแต่น็อต แต่น็อตเชื่อมเนาะ ตัวนี้มันมีน็อตมานะแต่ว่ามันอยู่ในเบ้านี่ ถ้าเคาะออกก็กลัวเสีย แต่ถ้าจะใส่แบบนี่เลยมัน กลัวไม่แข็งแรง เดี๋ยวจะเคาะน็อตออก เชื่อมน็อตให้ ตัวนี้เต็มรูแล้วก็ ค่อยเอาเอาน็อตตัวนี้หมุนเข้าเนาะ เอาแบบนี้ดีกว่านะครับ อ้วนเอาค้อนให้พ่อหน่อยครับ เป็นตา มันบ่มวน ลองก่อนสักตัวหนึ่ง อืม โอเค คุณยายสีดา คุณยาย อ่าหน่อยหนึ่ง อืม อืม เอาบู เสียงบอมบู อืมอืม อืม อืม ลองเชื่อมดูนะฮะ เป็นยัง เฮา จึง ให้ ลิงจักจัก แปลว่ารักจริงๆ เสียงอะไร เสียงอะไรเงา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  สองคนเล่นอะไรกัน โอ้โห แค่นิดเดียว อืม น่าจะอยู่ ทดลอง แล้วก็ใส่แบบนี้นะ หมุนเข้าไป หมุนเกลียวเข้าไป ร้อน จับไม่ถนัด ประมาณนี้ น่าจะได้นะฮะทุกคน ผมคิดว่าน่าจะได้ น่าจะแข็งแรงนะ แต่เบื้องต้นขอ ขอเชื่อมให้มันครบทั้งสี่ด้านแล้วเดี๋ยวผมจะร้อนแล้วตอนใส่น็อตก่อน น็อตออก เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ชมอีกทีหนึ่งเนาะ โอเคฮะ คลิปนี้ ประมาณนี้ฮะ สั้นๆนะทุกคน ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ โอ้ สองคนนี้
สวัสดีครับ บ๊ายบา
โอ้โห
ย
สบายใจกันทั้งคู่เลย <laughs> นั่งบายบายดีๆ บายบาย สวัสดีครับเออ
สวัสดีครับ
อืม ตั้งๆ บายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>